มีแทบทุกบ้าน
ค่ะแต่ข้างบ่อน้ำด้านในนี่ปิดผนึกหมดแล้วนะคะไม่ได้ให้ใช้ไม่ให้ใช้ค่ะ
ขณะนี้เรามาถึง อำเภอเมืองถนนเก่ายมจินดา
เคยหมดแล้วครับเนี่ย เพราะว่าบ้านคนจีน
ค่ะ
มาจากเรือเผา
โอ
อย่างเงี้ย้ เรือสำเภาแบบนี้
แต่เมื่อกี้เห็นได้ยินว่าที่นี่เป็นคนอะไรนะไหหลำเหรอ
ไหหลำกับแต้จิ๋วค่ะ
แต้จิ๋วอ๋อ
รวมกันหลากหลายแต่ว่าหลักๆแล้วก็คือจะมีแต้จิ๋วกับไหหลำ
รวมกันหลากหลาย สอง
พ่อผมขึ้นเรือสำเภามาตั้งแต่6 ขวบ
เลยค่ะ
มาขึ้นฝั่งที่สงขลา นั่งเรือ 3 เดือน
อ๋อ อย่างฉันเนี่ยปลายแถวแล้วค่ะกงมาจากเมืองจีน กงมามี
เดี๋ยวก่อนนะคะพี่ขอเวลา
ค่ะ
ทำท่าชักเบา
นี่ไม่ใช่คนเกิดเมืองไทยหรือกงมาเมืองไทยอ๋อรุ่นเดียวกัน
เมืองไทยค่ะเมืองไทยเมืองไทยแต่ว่า กงก็มาจากเมืองจีน
เราเกิดเมืองไทยแต่คนจีนนะ
ค่ะแต่พ่อก็มาเกิดเมืองไทยกงก็ไม่ได้สาวไทยก็มันก็เหมือนไอ้นี่แล้วแหละค่ะ
อ๋อ รุ่นที่สองรุ่นที่สามแล้วเนาะ
เกี๊ยะ เหล่าเกี๊ยะแล้วผสม
เราเกี้ยละเราเกี้ยละใช่
ผสมแล้วเหล่าเกี๊ยะแล้วมันไม่ใช่
โอ้แต่เขาบ้านสวยจังเลยอ่ะแล้วตึกบ้านหลังนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นมูลนิธิค่ะ
มูลนิธิเหรออ๋อ
ด้านในเป็นมูลนิธิค่ะเปิดเป็นมูลนิธิ
อันนี้เขาก็จะ
ตึกเหลืองเนี่ยเราเพิ่งสร้างเสร็จแต่ทีนี้คือมีน้องๆมาขอใช้ห้องประชุม
นะดูสวยเลยอ่ะ อืม
เรามีห้องประชุมอยู่ด้านซ้ายและขวาด้านล่างก็เป็นห้องประชุมของกรรมการ
อืม อืมอืม
และแต่น้องๆบูรพานะเขามา
จะได้มีกิจกรรมอะไรมากขึ้นนะ
จะมาสำรวจ โรงแรมบูรพาอินว่าจะทำเป็นอบจดีหรือว่าจะเป็นโรงแรมดีเพราะต่อไป มันสร้างไม่เสร็จอะมันอยู่ในตัวเมือง
อืม
ความที่เป็นอยู่แต่ในเมืองมันก่อสร้างแล้วรบกวนแต่จริงๆแล้วถ้า ยินยอมพร้อมใจ
ก็สร้างได้ใช่อ่ะยื
ก่อสร้างมันก็จบนะคะ อันเนี้ย
คนเดี๋ยวนี้มันหลากหลายนะ
เขาก่อสร้างแต่ฉันต้องไปนอนโรงพยาบาล
<laughs>
โทษนะคะสารเคมีมันทำให้เราแพ้โดยที่เราไม่รู้ตัวเราก็คิดว่าเราเหนื่อยจากการที่เราทำนู่นทำนี่แล้วเราเพลียเรากล้ามเนื้ออ่อนแรงแต่ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อ อ๋อ มันมีตัวนั้นเป็นหลักตัวเนี้ยนะ
หมอระบุว่าแพ้สารเคมีขั้นรุนแรงฉีดยาเลย
โอ้โห
พอจบ ฉันก็ไม่จบตามเขานะคะฉันก็ยังกินยาแก้แพ้อยู่
<laughs> แล้วเขาช่วย มาคุยกับเราหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะเพราะว่าโดยรวมๆเราก็ต้องเข้าใจว่าศาลเจ้า มันไม่ใช่มีเงินเยอะแยะนะคะแล้วก็
แล้วหมายความว่าวันนี้เขาจะมาประชุมเพื่ออะไรครับเพื่อ
สำรวจความสมัครใจของประชาชน
สำรวจ อุ้ยก็ยากเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นจุดแรกที่เราเข้ามาในถนน เมืองเก่ายมจินดา เทศบาล นครระยอง บ้านเก่า บรรยากาศเก่าๆเมืองจีนเก่าๆ แล้วก็เป็น ศูนย์มูลนิธิเนี่ยมั้ย เซ่อซินถงสั้น ไม่ใช่ต้องอ่านกลับเป็นกงยี่ฉือสั้นถงซินเซ่อ อ๋อนี่เป็นร้านรวงของมูลนิธิ มีตู้ปันสุขด้วย อัตลักษณ์ของระยอง นี่เรามาถึงจุดอดีตประธานศาลเจ้า แม่ทับทิมนี่บุคคลสำคัญของเขา นะโอ้ยนี่ก็ถือว่าเป็น ศูนย์รวมที่เขายังเก็บรายละเอียดได้ดีมากเลย เจ้าแม่ทับทิม มีรายนามผู้บริจาคมากมาย เหนียง สุยเหวยเซิ่งเหนียน อ๋อเจ้าแม่ทับทิมชื่อว่า สุยอ่านว่าเหวยหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่คนจีนรุ่นโบราณที่เขามาอยู่ที่นี่ เก็บภาพไว้หน่อย คนเหล่านี้เป็นผู้บุกเบิกที่นี่ แล้วเธอเป็นใครมาช่วยเฝ้าให้เขาเหรอ ฮะมาน้อย น่ารักจัง โอ้โหหนังสือเก่าๆอาม่าเก่าๆ เรา เนี่ยมี ตู้เติมสุขด้วยนะ บ้านโบราณนะ ในเขตเนี่ยระยองจันทบุรี สัตหีบชลบุรีเนี่ยก็คือ ภาพอดีตเก่าๆของ ยุค100 ปีที่แล้วที่ บรรพบุรุษคนจีน เมื่อกี้เขาก็บอกว่าไหหลำกับแต้จิ๋วก็คือคนจีนเนี่ย ได้มาบุกเบิกสร้างที่นี่แล้วในสุดก็รุกคืบเข้าไปในกรุงเทพไปสร้าง เยาวราชไปสร้าง สำเพ็งจนกลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่ง ของการผสมรวมระหว่างคนไทยกับคนจีนนะ และบุคคลเหล่านี้เขาก็ยังมี เรียกว่าสถานรากเหง้าอยู่ที่นี่ ให้เป็นเห็นเป็นภาพรวมว่าถนนเส้นนี้คงจะเป็นถนน ใจกลางเมืองเก่าของเขาแล้วต่อมาก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นไป ไปเลยมั้ย
ฉันไม่ถ่ายกับผนังที่รูปรอถ่ายให้ท่าน
ก็เดี๋ยวกลับมาก็ได้ไม่รู้ นึกว่าเขาคุยอะไรกันอยู่ <laughs> เขาก็เลย อ๋อนี่คือบ้านเก่า มีคนจีนประมาณ5 ล้านคน บางเจ้าบอก3บางเจ้าบอก8 ล้าน เข้ามาในประเทศไทยเมื่อ100 ปีที่แล้ว ก็เริ่มต้นจากพวกนี้ระยองชลบุรีแล้วก็ค่อยๆลุกคืบเข้าไปในกรุงเทพ
ใช่ก็มาตามเรือสำเภา
แล้วก็เมื่อกี้ภาพที่เห็นเมื่อกี้ เป็นภาพที่เราเห็นจนคุ้นตา เนี่ยนี่คือบ้านเก่าที่เขายังเก็บไว้ได้เลย
เดี๋ยวเขาบอกว่าประมาณ100 เมตรจะมีพิพิธภัณฑ์นะ
เนี่ยโอเฮา เนี่ยเขาลงทุนทำถนนเส้นนี้เป็นถนนโบราณเลยนะ
ลืมพ่อ
เดินกินชิมเที่ยวยมจินดาจังหวัดระยอง มีห้อง เนี่ยพิพิธภัณฑ์เมืองระยอง นี่เพชรลาเยาวราช บ้านสัตว์อุดมกุศาเสียสละให้เป็นพิพิธภัณฑ์ คนโบราณคนโบราณ เขาคง อนุญาตให้เราเข้าไปได้นะ คุณสมพร สัจอุดม เอื้อเฟื้อ บ้านหลังนี้
ถ่ายรูปให้เขา
เป่าจริงของเป่าจริง
ยืนแบบว่าชวนชมอ่ะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ
โอ้โห มีชั้นสองด้วยนะนั่นน่ะ ของแท้ของแท้ มีภาพเก่าโบราณจริงๆนะก็ หนังใหญ่ คนโบราณ
นาฬิกาหันหน้าหันกันหน้าหันกันหน้านาฬิกาหันกันหน้า หันกันหน้าหันกันหน้าหันหน้ามานี้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอีกช็อตนึง
นี่หน้าตา ครอบครัวที่สละหมู่บ้านบ้านหลังนี้ให้นะครอบครัวสัตว์อุดมสัจจะอุดมสัตตะอุดม นี่อาแปะอาแปะ ผู้มีพระคุณที่ทำให้เราได้เห็น ภาพเก่าๆของ งูนี่เขาบริจาค ทำเป็นภาพ ให้ข้อมูลโรงหนังธนาคาร โรงน้ำปลา ภาษาระยอง
โอ้สองหลังบ้านสองหลัง เป็นบ้าน
โอ้ตั้งแต่ยุคพระเจ้าตากสินนั่นโอ้ตั้งแต่ยุคพระเจ้าตากสินเลย เขาบอกพระเจ้าตากสินเป็นคนแต้จิ๋วไม่รู้จริงป่ะนะ อ่านไม่ไหวอ่ะ <laughs> น่าจะอ่านนะออกจากสัตหีบลัดเลาะไปตามชายฝั่ง
2310
นะเสียดายนะ
หน้าตาก็ออกคนจีนนะ
นี่ถนนยมจินดา เอาละครับ ก็พอให้ได้เห็นคร่าวๆ เดี๋ยวจะถ่ายรูปละเพราะฉะนั้นถ่ายให้ดูคร่าวๆว่าได้พามาเที่ยว ถนนยมจินดาโดยผู้มีพระคุณคือคุณอดิศักดิ์ คลังเจริญกุล
มาความสดี
จบแค่นี้นะครับมาเอง